ในวันนี้ฟากฟ้าดูแล้วชื่นใจ ในวันนี
แบงค์เอาคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ใกล้จะถึงหมู่เกาะมันแล้วนะครับที่อยู่ทั้งฝั่งนี่นะครับทั้งฝั่งซ้ายมือผมนี่นะครับก็จะไล่มาเลยนะครับหมู่เกาะมันนอกนะครับที่อยู่ไกลๆสุดแล้วก็หมู่เกาะมันกลางแล้วก็หมู่เกาะมันในนะครับซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้จะไปกันที่หมู่เกาะมันในก่อนนะครับแล้วจะค่อยขยับไปทีละเกาะทีละเกาะนะครับแม่
้
ตอนนี้นะครับกัปตันเทนนะครับก็พาเรามาถึงเกาะมันในแล้วนะครับนี่อยู่ด้านหน้านี้เองนะครับโอ้โหนี่เทนนี่ขับเรือนิ่งมากเลยนะฮะสงสัยต้องขับเรือบ่อยแน่นอนเลยครับ ตอนนี้นะครับเราสองคนนะครับก็เดินทางมาถึงเกาะมันในแล้วนะครับ
ครับผมแล้วสิ่งที่น่าสนใจและก็น่าติดตามชมมากที่สุดของเกาะนี้ก็คือเต่าครับ ไปดูเลยดีกว่าพี่
เต่าเหรอโอ้โห
ใช่ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจไปเลยครับ
น่าสนใจ เกาะมันในนะครับเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับโดยมีพระราชประสงค์นะครับให้เกาะมันในนะครับเป็นพื้นที่ดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลครับ
ครับและด้านหลังของเรานี้นะครับจะเป็นสถานที่เพาะพันธุ์เต่าทะเลนะครับพี่แบงค์
ครับ
ไหนๆมาถึงแล้วผมว่าเราถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าไหมครับ
เออ ดีครับผม
มามาเลยครับมา
มามา
มา เราก็อยู่ในส่วนของบ่อเต่านะครับอยากจะถามพี่เกียงศักดิ์นิดนึงว่าไอ้บ่อเต่าตรงนี้มีมีความพิเศษแล้วก็มันมีวิธีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ที่ก็จะเป็นเต่าที่อายุประมาณแปดเดือนสิบเดือนนะครับไล่กันไปแล้วเพราะนั้นเราก็จะอนุบาลไว้ก่อนจนกว่าจะถึงหนึ่งปี
อืม อ๋อตอนนี้ตอนนี้แต่ละบ่อนี่ประมาณกี่เดือนบ้างครับเนี่ยฮะ
ก็จะมีแปดเดือนสิบเดือนนะครับแล้วก็สิบเอ็ดเดือนซึ่งตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้ที่จะปล่อย
อืม เป็นเต่าอะไรครับ
จะเป็นเต่าตะหนุนะครับ
อืมที่
อันนี้ตอนเช้านี่เราก็จะมีการให้อาหารโดยใช้ปลาเป็นอาหาร
เป็นตัวตัวเล็กๆหรือว่าสับ
เป็นสับสับครับเป็นสับเป็นชิ้นๆแต่พอบ่ายๆนี่เราก็จะมีการให้แตงกวา
อ๋อ แต่ละบ่อนี่กว้างประมาณเท่าไหร่ฮะพี่
ก็ประมาณนี้ฮะสี่เมตรคูณสี่เมตรครับแต่ว่าเต่าพวกนี้พอโตมาเราก็จะคัดไซส์ออกครับเรื่องว่าเต่าทะเลเนี่ยมันจะไม่ไม่รวมฝูงแบบนี้นะครับ
สี่เมตรคูณสี่เมตร ครับมันจะยังไงครับพี่
มันก็จะอาศัยตามลำพังใช้ชีวิตตามลำพังเลยเพราะนั้นเวลาเรามาเลี้ยงเยอะๆเนี้ยมันก็มีโอกาสที่มันจะกัดกันได้
พี่ครับแล้วอย่างนี้ฮะเนี่ยพฤติกรรมของเต่าอย่างเงี้ยครับที่มันเอาเอามือไปไว้ข้างหลังบนกระดองเนี่ยมันคืออะไรฮะ
มันก็จะพักนะครับเพราะถ้าเต่าเต่าทะเลเนี่ยตัวเล็กๆมันจะเต่าทะเลมันจะหายใจด้วยปอดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเล็กมันก็จะต้อง
อืม
อาศัยว่ายน้ำใกล้ๆผิวน้ำเพื่อที่จะหายใจได้ง่าย
อ๋อหายใจได้ง่าย
สังเกตที่มันเล่นน้ำแบบนั้นนะครับมันก็จะงับเอาอากาศไปด้วย
งับเอาอากาศไปแล้วก็แล้วก็พ่นน้ำออกมา
แล้วก็พ่นน้ำออกไป
อ๋อน้ำนี่คือเวลานั้นงับอากาศก็จะงับน้ำเข้าไปด้วยแล้วก็จะพ่นน้ำออกมา
เห็นไหมสังเกตดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะกระดกหัวหายใจถี่มากเลย
อืม ครับ อืมตรงนี้ในบ่อที่เราอยู่ตรงนี้สิบเดือน
สิบเดือนครับ
อืมแต่ละตัว พี่เกรียงศักดิ์ครับปกติแล้วเต่าพันธุ์นี้อาหารของมันคืออะไรครับพี่
ถ้าในธรรมชาตินะครับจะกินพวกสลายแมงกะพรุนแต่ว่าที่นี่เราช่วงเช้านี่เราจะให้ปลาเป็นอาหารหลัก
อืม เป็นปลาเป็นอาหารหลัก
เป็นปลานะครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆเราก็จะให้แตงกวา
แตงกวา
แตงกวา
อืมเอ๊ะผมได้ข่าวว่าเต่าพวกนี้เนี่ยเขาจะทานพวกพวกสาหร่ายอะไรไหมฮะทำไมเราต้องให้ปลาด้วยล่ะครับ
ตอนเล็กๆครับตอนเล็กๆมันจะกินพวกเนื้อก่อน พอโตๆไปถึงวัยเต็มวัยมันก็จะกินพวกสาหร่าย
อ๋อ เต็มวัยนี่อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณสักยี่สิบปี
อ๋อยี่สิบปีนี่คือวัยเจริญพันธุ์แล้วก็จะเริ่มกินผักแล้วใช่ไหมฮะ
มันจะเลยพันธุ์แล้วครับ ใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับวันนี้เราจะมาให้อาหารเต่ากันนะครับเป็นการทำบุญนะครับ
นั่งไหมฮะ
ต้องนั่งให้มันใช่ไหมครับ
นั่งเลย
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับและที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือเต่ากระ
เต่ากระครับ
นะครับโอ้โหนี่โตเต็มที่เลยนี่ตัวนี้บ่อนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณสิบแปดปีครับ
สิบแปดปีก็ยังไม่ถึงช่วงเอ่อเขาเรียกอะไรฤดูของการผสมพันธุ์ใช่ไหมฮะวัยที่จะผสมพันธุ์
เต่าแต่ส่วนใหญ่แล้วเต่ากระเนี่ยจะเจริญพันธุ์ไว้เร็วกว่าเต่าตะหนุ ก็อยู่ในช่วงนี้ครับประมาณสิบแปดปียี่สิบปี
อืม อันนี้ก็คือสามารถที่จะผสมพันธุ์
จะสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้แล้ว
ออกไข่ได้แล้ว อืมแล้ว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 เราตอนนี้เราดูยังไงว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้นี่หางจะยาวนะครับแต่ว่าบ่อนี้เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยทั้งสามตัวเลยแต่
สามตัวเลยใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้เลยครับพี่ช่วงฤดูของการผสมพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาจะผสมพันธุ์ได้ตลอดเลยหรือว่าจะเป็นช่วงๆฮะ
มันจะมีช่วงผสมพันธุ์ฤดูการผสมพันธุ์ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภา
พฤษภาอ๋อ
ซึ่งจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ของเต่าตะหนุกับเต่ากระ
ก็เดือนนี้เลยนะครับนะครับ
ก็จะเริ่มแล้วครับ
อืมออกไข่ทีกี่ฟองฮะ
เป็นเป็นร้อยฟองครับ
ร้อยฟองแล้วก็รอดทั้งร้อยฟอง
มันแล้วแต่เชื้อตัวผู้ผสม ถ้าผสมมากก็จะเป็นมากส่วนใหญ่ก็จะประมาณ
อ๋อ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เอามาอนุบาลแล้วก็มา เต่าในที่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดนะครับ
ห้าชนิดครับ
มีอะไรบ้างครับพี่ครับ
ก็มีมีเต่าตะหนุเต่ากระเต่าหญ้าเต่าค้อนและก็เต่ามะเฟือง
ครับ อืมแล้วแล้วที่เราเห็นว่ายตัวนั้นแปลกๆว่าเขานั่นเขาเรียกเต่าอะไรฮะ
เต่าหญ้าครับ
อ๋อเต่าหญ้าอ่ะผมจำได้ละ
อ่า
ตัวผู้เนี่ยจะมีหางยาวใช่ไหมครับแสดงว่าบ่อนี้ก็ต้องเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ เป็นตัวผู้ทั้งหมดเลย
อ๋อก็คือเลี้ยงรวมกันได้ใช่ไหมฮะเต่าหญ้ากับเต่าเต่าเต่ากระ
ได้ครับได้ เต่ากระ
อืมอันนี้ก็คือเต่าเต่าหญ้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
เต่าย่าสองตัวเต่ากะสองตัวนี่คือพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
เป็นพ่อพ่อพันธุ์
ดูเลยครับมีหางตัวผู้จำง่ายใช่ไหมฮะถ้าเกิดเป็นตัวผู้มีหางยาวตัวเมียไม่ค่อยมีหาง
ใช่ครับ
เมืองไทยเรา จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่า จะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า ไปนั่งกินลมชมทะเลกันไปมีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้ จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่า และออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล
หลังจากที่เราไปเที่ยวกันที่เกาะมันในเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือเกาะมันกลางนะครับ ซึ่งเกาะมันกลางนี่นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่ดำน้ำชมปะการังที่สวยงามมากเลยครับ